สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักน้องแบลแล้วก็สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักมวยไทยนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ก็เข้าสัปดาห์ตรุษจีนแล้วนะคะ ก็เอาซะหน่อยนะคะ ก่อนเพื่อนเลย ก็ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะหนูขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกผู้สนับสนุนรายการ ต้องพักยก ยี่สิบสี่ ค่ะ จบครบเครื่องเรื่องมวย ก็มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ พักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวยค่ะ เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตี อย่าลืมแอดมานะคะ น้องแบ๊วการันตี ดีที่สุด พักยกดีๆ ที่หนูเลือกให้ต้องพักยก ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็ต้องขออนุญาตทวนโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะคะ แต่ได้ยินข่าวมาว่าคู่เอกนะคะ น้องโฟกัสน่าจะป่วยถอนชกนะคะ แต่ยังไงก็ขอทวนโปรแกรมก่อนดีกว่า แล้วค่อยพูดถึงคู่เอกนะคะ คู่ที่หนึ่งนะคะ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกวันอาทิตย์ตามเวลาเดิมนะคะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ คู่ที่หนึ่ง เพิงพลันชัยเจอกับเพชรนิยม เอฟ เอ Group คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่สอง ธีรเดชหรือเจ้าอำนาจเดชนะคะ ช้างนครศรีเจอกับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ และคู่สาม ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์เจอกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ และคู่เอกของรายการ ป้องกันแชมป์นะคะ เดโชปอบริรักษ์เจอกับโฟกัสแอสสันป่าตอง คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ค่ะ แต่ได้ข่าวมาช่วงหัวค่ำนะคะ น้องโฟกัสน่าจะถอนชกนะคะ คู่นี้ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะว่าใครมาแทน ยังไงก็มารับฟังคู่มวย คู่หนึ่งคู่สองคู่สามก่อนเลยดีกว่า คู่ที่หนึ่งนะเป็นการพบกันระหว่างเพิงพลันชัยเจอกับเพชรนิยม เอฟ เอ Group คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะคะ มารู้จักเพิงพลันชัยนะคะ ก็หายไปนานกลับมาโชว์ไฟล่าสุดก็ชนะไปอย่างสวยหรูเลยนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราชคนใต้นะคะ การผ่านมวยไม่มากไม่น้อยแค่ สามสิบ ครั้งเองนะคะ แต่การต่อสู้หัวจิตหัวใจนะคะ ดูดีเหมือนมวย เหมือนมวยเก๋าเกมมาเลยนะคะ ก็ซ้อมที่พลันชัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ ค่ายนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าไม่เก่งจริงไม่ปล่อยออกมานะคะ ต้องยอมรับนะคะ น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ ห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะคะ ก็เจ้าแสนชัยถ้ำเสือมวยไทย หรือเจ้าเพิงพลันชัย ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ ไลฟ์สไตล์การชกของน้องนะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดฟัดตีข้อแขนแข็งแรงนะคะ หัวจิตหัวใจดีเกินร้อยปลายแข็งแกร่งขยันตื้อดีนะคะ อาวุธคือไม่เท่าไหร่แต่ความขยันของน้องนะบูสู้ดี ทนยันยกห้าเลยนะคะ สามไฟต์ล่าสุดนะคะ ก็เคยแพ้แมมมอสมานะ เมื่อเดือนสี่ปีหกห้า ก่อนจะหายไปนะคะ แล้วก็ปีหกห้าล่าสุดก่อนหายไปก็มาชนะคะแนนจรวดทอเมืองหลังสวนที่ศึกรวมพลคนคลองตาลนะคะ แล้วก็กลับมาฉายไว้เมื่อเดือนสิบปีหกหกนะคะ ก็มาชนะคะแนนเดชภูผาโชติบางแสนนะคะ ที่มวยไทยเจ็ดสีนะคะ ชนะแบบสวยหรูเลยนะคะ ชนะมวยเก๋ามวยหมัดได้นะคะ ล่าสุดนะคะก็มาชนะเจ้าเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ที่ศึกท่อน้ำไทยไปได้อย่างสวยงามนะคะ คู่ชกวันนี้ก็เป็นนักชกรุ่นพี่นะคะ กระดูกมวยนี่ถ้าเทียบกันนี่แข็งโป๊กนะคะ ดูจากฟอร์มนะคะ ก่อนเขาหายไปเมื่อปีหกหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมาชกเมื่อปีหกหกเองนะคะ ช่วงก่อนที่จะหายไปรายการต่อเนื่องเยอะมากนะคะ หนูก็จะย้อนฟอร์มให้ฟังว่าเคยเจอใครมาบ้างนะ ช่วงตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ดนะคะ เขารายการต่อเนื่องตลอดเลยนะคะ แล้วก็หายไปนานหยุดไปเลย แล้วก็เพิ่งกลับมานะคะ เขาก็เคยเคยเจอกับช่วงปีห้าเจ็ดนะ เจอกับมังกรหยกตระกูลชัยยิมนะคะ เจอกับ หนุ่มดับเพลิง เอส ที ดี แอน หรือเจอกับศักดิ์ชัยน้อยสิทธิ์สอทอเล็ก เจอกับใจเพชรสิทธิ์จากต้อยนะคะ หรือเจอกับเพชรมงคลปอทวัชชัยนะคะ ก็เจอมวย รายการเขาจะต่อเนื่องในเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้านี่มีชกตลอดนะคะ เดี๋ยวหนูไล่ให้ฟังค่ะ แล้วมาปีห้าแปดก็มาเจอกับเจริญพรพบธีรธรรมนะคะ แล้วก็มาเจอกับเพชรเสรีศักดิ์วิเชียร เดือนห้าปีห้าแปดก็มาเจอกับเจริญพรพบ ธีรธรรมนะคะ กำแพงเพชรศูนย์กีฬาทุ่ง เต๋านะ ทุ่งเต่าหรือเปล่า หนูอ่านไม่ค่อยออกนะ มัน ข้อมูลมันมาแบบซีดๆนะคะ แล้วก็เดือนเจ็ดปีห้าแปดก็มาเจอกับเพชรเสรีศักดิ์วิเชียรนะคะ ที่ศึกราชดำเนินซูเปอร์ไฟท์นะคะ คือที่หนูเอามาพูดฟังคือรายการเขาต่อเนื่องมีทุกเดือนเลยนะ คือรายการต่อเนื่องจริงๆนะ จากที่ย้อนฟอร์มดูนะ พอมาปีห้าเก้าก็มาเจอกับเพชรสมานสอสมานการเม้นนะคะ ก็ชนะเพชรสมานไปนะ เมื่อเดือนสองปีห้าเก้า เดือนสี่ก็มาแพ้ตุ๊กตาเพชรสอเกียรติวัดหน้า น่าจะเป็นตุ๊กตาเพชรเดียวกันกับที่มีข่าวนะคะ ก็ข่าวเศร้าๆ ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าคะ แล้วมาเดือนห้าก็มาเสมอกับซีต้า เอส เค พี มวยไทยนะคะ เดือนเจ็ดก็มา ชนะเด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่องนะคะ เดือนแปดก็มา แพ้เพชรวิชิตสจวิชิตแปดริ้วนะคะ เคยชนะเพชรสมานมานะ พอมาเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดสิบสองคือมีรายการต่อเนื่องทุกเดือนนะ มา ชนะเพชรพงันมรัตนบัณฑิต แล้วก็เคยชนะเพชรเมืองชนพอสวนทอง เคยชนะเพชรเมืองชนถึงสองครั้งนะพอสวนทองนะคะ แล้วก็มา แพ้น็อกยกสามให้กับบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยว แล้วก็มาแพ้น็อกให้กับบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวถึงสองครั้งนะคะ ก่อนหายไปเข้ามาปีหกศูนย์นะคะ ก็เคย แพ้คะแนนฟ้ามงคลนะคะ แล้วก็มา แพ้น็อกสันเพชร นำแสงก่อสร้างนะคะ แล้วก็มาแพ้น็อกสันเพชรอีกนะคะ แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ ก่อนหายไปนะคะ ล่าสุดปีหกหนึ่งนะคะ ก็มาชนะงาเทาจิตเมืองนนท์นะคะ แล้วก็มา ชนะงาเทาจิตเมืองนนท์ถึงสองครั้งนะคะ แล้วก็มาชกคู่เอกชนะคะแนนแพ้คะแนนคนคอนเกียรติพลทิพย์ไปนะคะ เมื่อเดือนสี่หกหนึ่งอีกก็มาแพ้คะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์แล้วก็เดือนหกปีหกหนึ่งนะคะ ก็มาแพ้สกัดเพชรเพชรสี่หมื่นก่อนหายไปเขาจะฟอร์มไม่ค่อยสวยนะ จากนี้ไปก็หายไปเลยแล้วก็มาโผล่อีกทีเมื่อปีหกห้าปีหกหกนะคะ ที่หนูย้อนฟอร์มให้ฟังคืออยากให้พี่ๆฟังแล้วรู้ว่าเขาเจอมวยแบบไหนมาบ้าง รายการเขาต่อเนื่องเยอะแค่ไหนกระดูกมวยขนาดไหนนะคะ ก็ที่พูดขึ้นมาคือจะสื่อถึงกระดูกมวยนะคะ คือแข็งโป๊กเลยนะคะ ก็หายไปนานนะคะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยมาจากหนองบัวลำพูนะ การผ่านมวยค่อนข้างดี หนึ่งร้อย ครั้งนะ เป็นมวยเข่า ทำการฟิตซ้อมที่ เอฟ เอ Group น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์นะคะ ก็เป็นมวยเข่า ดักเสียบ ดักแทงนะ ล็อกรัดฟัดตี ข้อแขนแข็งแรงเหนียวแน่นหนึบหนับแข็งแรงนะ มีหมัดศอกเสริมไปมั่นคงกว่านะ ก่อนหายไปก็ฟอร์มไม่ค่อยสวยนะ แต่เคยชนะเพชรสมานมา หนูก็มองว่าเขาเก่าเกมนะ เขาเจอมวยช่วง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด คือรายการต่อเนื่องเยอะมากนะคะ มีเกือบทุกๆเดือนเลยนะคะ แล้วก่อนกลับมานะคะ เมื่อปีหกหกเดือนเก้าก็มาแพ้ มาชนะคะแนนเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์นะคะ ที่ศึกอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์ไฟนี้นี่เบียดเสียดสูสีนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่อีกทีเมื่อ มวยไทยเจ็ดสีนะ เมื่อเดือนสิบนะคะ ก็มาแพ้เจ้าเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ไป ล่าสุดนะคะ เดือนหนึ่งก็มาชนะซุปเปอร์เจ๋งสอรุ่งศักดิ์นะคะ ที่ศึกท่อน้ำไทยหนูมองว่าเขากลับมาเวลาที่เขาชนะเขาแบบสู้อย่างเงี้ย หน้าเสือสีเสื้อ เขาจะดูดีไง เบียดเสียดสูสีมาหน่อยก็จะได้ชนะนะคะ คู่นี้นะคะ หนูมองว่าเทียนงามนี่เคยแพ้น้องเพิงไป ส่วนเพชรนิยมนะ เคยผัดกันแพ้ชนะมานะคะ คู่นี้เป็นงานหนักของเพิงนะคะ เพราะว่าการผ่านมวยน้อยกว่านะคะ แต่ว่าสีเสื้อหน้าเสือคนค้ำนี่พลันชัยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะคะ และอย่าง หนูก็มองว่าเพิงเขาขยันนะ แต่กระดูกมวยดูเป็นรองต้องสืบใหม่ <laughs> ใกล้ๆวันหนูขอไปดูคนอื่นก่อนนะคะ แต่วันนี้นะก็ชอบไปที่พลันชัยก่อนค่ะ ชอบไปที่เพิงค่ะ คู่ที่สองนะคะ ธีรเดชช้างนครศรีเจอกับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ ธีรเดชก็เจ้า อำนาจเดชคนเดิมนะคะ ก็เปลี่ยนชื่อมาชกไฟแรกนะ ย้อนเทปเก่าทั้งคู่นี้นะคะ เคยชกมวยวันมาทั้งคู่นะ หนูมองจาก ทั้งสองคลิปนี้นะคะ ความเคยชิน ความ ดุเดือดนะคะ เจ้ามหาหินน่าจะสไตล์การชกบู๊ดุดันบนเวทีวันดูเก่งกว่านะ ส่วนเจ้า อำนาจเดชนะคะ น่าจะไม่ถนัดมวยวันนะคะ มวยบู๊มวย บนเวทีนี้ดูเขาไม่คล่องแคล่วนะ เขาน่าจะถนัดมวยห้ายกมากกว่านะ มารู้จักมุมแดงนะคะอำนาจเดชหรือเจ้าธีระเดช ก็เป็นคนคนเดียวกันนะคะสามฟอร์มล่าสุดนะคะเจอแต่ของหนักๆนะคะก็เคย แพ้ซัมป่างามปอประมุขที่มวยไทยเจ็ดสีมาแล้วก็มาแพ้วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนนะล่าสุดก็มาแพ้วันวิเศษลูกบ้านใหญ่นะคะหลังๆมาเจอแต่ของแข็งทั้งนั้นเลยนะคะก็เป็นนักชกอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะการผ่านมวยค่อนข้างดี แปดสิบ ครั้งนะคะก็เป็นมวยขวามวยเข่านะขยัน ทำการฟิตซ้อมที่สภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราชน้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะก็เป็นมวยขวามวยเข่า โดยเฉพาะเลยนะคะขยันขันแข็งนะในเหนียวหนึบหนับเลยนะคะมีแข้งซ้ายเตะต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแรงขยันนะคะฟอร์มการชกแพ้มาแต่ก็ไม่ได้แพ้แบบน่าเกลียดนะคะแพ้แบบสู้ได้แบบเบียดเสียดสูสีแบบ สู้แบบ สู้สู้ทุกไฟต์อ่ะไม่ได้แบบว่าแพ้ง่ายๆแบบใจหัวจิตหัวใจรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ขยันนะเป็นมวยที่ขยันถูกใจหนูนะคะ วันนี้เจอกับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ สำหรับมวยคู่นี้ก็มองแบบง่ายๆตามสไตล์หนูก่อนนะคะเขาเคยชกวันทั้งคู่นะคะความถนัดของสองคนนี้นะมองว่ามหาหินน่าจะถนัด มวยสามยกมวยบู๊ดุดันแบบกัดแรกกัดสวนนะแต่สำหรับมวยห้ายกหนูมองว่าเจ้าอำนาจเดชดูดีกว่านะ ทีนี้มารู้จักมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะคะวันนี้ อยู่มุมน้ำเงินเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ ยี่สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากยโสธรอำเภอขำเขื่อนแก้วนะ เป็นมวยฝีมือดุดันนะคะทำการฟิตซ้อมที่เพชรเกียรติเพชรนะคะครั้งนี้น่าจะมาซ้อมที่เพชรเกียรติเพชร เจ้ามหาหิน บางกอกอะไหล่ยนต์หรือเจ้า มหาหินศิษย์หนุ่มน้อยก็เป็นคนคนเดียวกันนะคะเป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยหนักแรงปั้มตีเหนียวแน่นหนึบหนับ มี หมัด ศอกรอสวนนะคะได้ลุ้นนะคะมีวินาทีทองให้ลุ้นตลอดนะคะแต่ปลายๆมาหนูมองว่า สำหรับถ้าเปรียบเทียบมวยคู่นี้นะถ้าชกบนเวทีวันนี้ต้องยกให้เขานะเจ้ามหาหินน่าจะดูถนัดกว่า เจ้าอำนาจเดชนะแต่มวยห้ายกนะถ้าเอาเรื่องความขยันความอดทนความ บู๊สู้ดีอ่ะขยันออกอาวุธหนูมองไปที่เจ้าอำนาจเดชนะดูดีกว่ามาดูสามฟอร์มล่าสุดของมุมน้ำเงินค่ะ ก็เคย ชนะเพชรสังวาลสอสมาจาเม้นนะที่ศึกวันแชมเปี้ยนนะวันนั้นได้นับก่อนก็สูสีกันมากๆนะคะถ้าไม่ได้นับก็มองว่าแพ้นะ แล้วก็มาแพ้คะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือนเก้าล่าสุดเมื่อเดือนสิบก็ มาแพ้คะแนนทหารเอกนายกเอท่าสารานะที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีนะ จากการรายการนะคะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าเจ้าอำนาจเดชนะอำนาจเดชดูมีรายการต่อเนื่องมากกว่าคู่นี้ออกชอบไปที่มุมแดงค่ะ ต้นๆถ้าไม่หล่นไม่ร่วงก็ปลายมาเป็นของอำนาจเดชนะมวยขยันนะมวยเข่า แต่ดูจากที่เขาเจอหนักๆแก่งๆมานะอำนาจเดชเดี๋ยวนี้หัวใจดีขึ้นนะ ก็ไม่หล่นไม่เคยหล่นเคยร่วงเลยนะคะ เจอแต่ของหนักๆมา คู่นี้ชอบมากๆ ชอบที่อำนาจเดชค่ะ ชอบครั้งที่หนึ่ง คู่สามรองคู่เอกนะคะ ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์เจอกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะคะ มารู้จักดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์อีกครั้งนะคะเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากอุบลราชธานีเดชอุดมนะคะ การผ่านมวยค่อนข้างดีนะ หนึ่งร้อย ครั้งเป็นมวยเข่า ทำการฟิตซ้อมที่เหลี่ยมธนวัฒน์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทของเขา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ เจ้าดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์หรือดีเซลน้อยสอดำเนินก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยแรง ปั๊มรัดฟัดตีเหนียวแน่นหนึบหนับนะ มีแข้งขวางหน้า แทงเข่าติดติดดีนะคะ ปลายแข็งแกร่งมั่นคงนะคะ ก็เคยชนะกันมาแบบเบียดเสียดสูสีใจพี่ใจน้องนะ ตามสายตาที่หนูดูนะคะ แต่ก็ดูเขาชนะเจ้าพรเสน่ห์นิดๆนะ วันนี้ก็น่าจะเป็นการ ล้างตากันนะคะ มาดูสามฟอร์มล่าสุดของดีเซลน้อยนะ ก็เคยชนะคะแนนพันศักดิ์ววันทวีที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีไฟนี้ที่แบบโชว์ไว้อย่างสวยเลยนะคะ แล้วก็มาชนะเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เมื่อเดือนสิบนะคะ ไฟนี้มองว่าเบียดเสียดสูสีสู้กันได้ดีมากๆนะคะ ล่าสุดเดือนสิบเอ็ดนะคะ ก็ มาแพ้น็อกยกสามให้กับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะ มารู้จักพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะ ไฟนี้น่าจะล้างตากันเป็นนักชกรุ่นน้องสองปีนะ อายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะ เป็นมวยใต้นะอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เจอกับอีสานนะ เคยเจอกันมาแล้ว ก็เป็นฝ่ายแพ้นะคะ การผ่านมวยค่อนข้างดีนะ หนึ่งร้อย ครั้งเป็นมวยขวามวยเข่านะคะ หลังๆมานะ รายการต่อเนื่องรายการเยอะนะ แต่เจอแต่หนักๆแข็งๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นมวยขวามวยเข่า ทำการฟิตซ้อมที่สภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราช น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์นะคะ ก็เจ้าพรเสน่ห์สเทียนโพหรือพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยขวาขยันมากๆนะคะ มวยขวามวยเข่าเปิดเกมสาดแข้งขวางหน้าแทง ปั้มตีแทงเจ็บแทงปวดนะคะ ขยันแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ มีหมัดศอกรอสวนเยอะนะคะ มองว่าหลากหลายกว่าเดิมนะคะ เจ้าขุนเข่าตังเมนะคะ จุดหากินเขาคือลูกขยันนะคะ สามฟอร์มล่าสุดของเขานะคะ ก็เคย เจอแต่หนักๆมานะ มาแพ้ดีเซลน้อยนะ แพ้แบบเบียดเสียดสูสี แล้วก็มาชนะเจ้าชยกรพอหลักบุญนะ ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองล่าสุดก็มาแพ้ชยกรพอหลักบุญนะคะ เขาก็เจอมวยเกรด คู่เอกทั้งนั้นนะคะ ก็หนูก็มองว่าเขาพัฒนาขึ้นนะคะ ก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะคะ แต่จุดขายของเขาที่หนูชอบมากๆ คือจุดขยันของเขานะ มวยตัวนี้เป็นมวยเข่านะ แต่ไม่ใช่เข่าธรรมดานะ เข่าพิเศษมีวินาทีทองให้ลุ้นนะคะ ก็ หนูก็มองว่าเขามีลำหนักลำโค่นนะคะ ที่แบบมองแล้วมีโอกาสที่แบบว่า มีโอกาสลุ้นพลิกได้อะ แล้วอีกอย่างเขาขยันหัวจิตหัวใจดีค่ะ คู่นี้ชอบก่อนสืบก่อนช่างนะคะ ก็ชอบไปที่พรเสน่ห์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคืนวันเสาร์หนูจะมาฟันธงให้ใหม่ คืนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ สำหรับคู่เอกนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หนูก็จะพูดถึงแค่สามคู่นี้ก่อน รอให้แน่ใจก่อนว่าใครขึ้นคู่เอกแล้วจะมาพูดให้ฟังอีกรอบนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆการติดตาม แล้วก็ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบการวิจารณ์มวยของหนู ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะได้มีกำลังใจในการหาข้อมูลมวยมาพูดให้พี่ๆฟังค่ะ คู่เอกเอาไว้หนูแน่ใจก่อนนะคะว่าใครมาเสริมแทนแล้วหนูจะมาพูดให้ฟังอีกทีค่ะ ก็ต้อง ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ